ครับ สวัสดีครับ นี้ผมมีเรื่อง แปดสิบเก้า เรื่องของในหลวงแรงบันดาลใจจากประสบนิกรไทยทั้งชาตินะครับ ตอนที่เจ็ดแล้วนะครับ ในสมัยที่ประเทศไทยยังมีโรคเรื้อ โรคเรื้อนเป็นภัยคุกคาม เมื่อพระองค์ทรงทราบปัญหาและอุปสรรคในการรักษาและป้องกันโรคจาก จากต่างๆที่เข้ามา จึงได้รับพระราชทานเงินจากกองทุนอานันทมหิดลเพื่อขยายสถานพยาบาลที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ รวมทั้งทำการวิจัยโรคเรื้อน โปรดเกล้าให้ขยายงานออกไปในภาคอีสานรวมทั้งได้เสด็จด้วยเรือยนต์พระที่นั่งไปทรงวางศิลาฤกษ์อาคารใหม่ด้วยตนเอง เยี่ยมเยียนผู้ป่วย ต่อมาพระราชทานชื่อโรงพยาบาลใหม่ จากโรงพยาบาลโรคเรื้อนเป็นสถาบันราช รา ราชประชา ข้อที่หกสิบสองนะครับ ในหลวงพระราชทานโอกาสให้นักเรียนตาบอดมาร่วมขับร้องเพลงบันทึกเสียงออกอากาศทางวิทยุโดยเสด็จมาทรงบันทึกเสียงด้วยพระองค์เอง ทรงสอนดนตรีพระราชทานแก่คนตาบอดหลายราย ประกอบกับพระราชทานบทเพลงพระราชนิพนธ์ให้เป็นเพลงประจำโรงเรียนตาบอดกรุงเทพ คือเพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้ ข้อที่หกสิบสามครับ ทรงพระราชดำรัสถึงคนพิการได้อย่างลึกซึ้งกินใจมากกว่า งานช่วยเหลือผู้พิการมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะผู้พิการไม่ได้เป็นผู้ที่อยากพิการ แต่อยากจะช่วยตนเอง ถ้าเราไม่สามารถช่วยเขาให้สามารถที่จะปฏิบัติงานอะไร เพื่อมีชีวิตและมีเศรษฐกิจของครอบครัว จะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัว หนักแก่สังคม ฉะนั้นนโยบายที่จะทำก็คือช่วยให้เขาช่วยตนเองได้ ข้อที่หกสิบสี่ครับ โรงพยาบาลราชานุกูล เป็นชื่อที่พระราชทานใหม่แทนโรงพยาบาลปัญญาอ่อน ในโอกาสที่พระราชทานเงินรายได้จากฉายภาพยนตร์ส่วนพระองค์เมื่อปี พอศสองห้าศูนย์เจ็ด ให้สร้างอาคารขึ้นในเขตโรงพยาบาลและเสด็จไปทรงเปิดอาคารด้วย ทรงมีพระกรุณาธิคุณ ปกเกล้าไปถึงเด็กและผู้ปกครองของเยาวชนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาด้วย ข้อที่หกสิบห้าครับ ในหลวงทรงเปี่ยมไปด้วยเมตตาต่อสัตว์โลก เห็นได้ชัดจากสุนัขที่ทรงเลี้ยงไว้ชื่อทองแดง ซึ่งเคยเป็นสุนัขจรจัดบริเวณซอยศูนย์แพทย์พัฒนาแถวถนนพระรามเก้ามาก่อน โดยนายแพทย์ท่านหนึ่งได้นำคุณทองแดงมาทูลเกล้าถวายให้ทอดพระเนตร ซึ่งพระองค์มีพระมหากรุณาธิคุณให้เป็นสุนัขทรงเลี้ยง โดยมิได้ทรงรังเกียจว่าเป็นสุนัขจรจัดแต่อย่างใด ข้อที่หกสิบหก ในหลวงทรงตระหนักถึงความสำคัญของต้นไม้และป่าไม้ตั้งแต่ทรงพระเยาว์โดยดำเนินรอยตามพระจริวัตรของสมเด็จพระบรมี สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ข้อที่หกสิบเจ็ดครับ ในหลวงทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนาป่าไม้ ดังในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติโดยผ่านโครงการพระราชดำริมากมาย ข้อที่หกสิบแปดครับ นับตั้งแต่พ.ศ. สองสี่เจ็ดเจ็ด ถึงพ.ศ. สองสี่เก้าสาม เป็นเวลานานถึงสิบหกปีที่ประเทศไทยว่างเว้นจากการมีพระมหากษัตริย์ประทับในประเทศ ทำให้การพระราชพิธีต่างๆในพระราชสำนักที่เคยปฏิบัติสืบทอดกันมาขาดหายไป ครั้งในหลวงเสด็จนิวัตประเทศไทยและมีพระราชดำริฟื้นฟูขึ้นอีกครั้งนับเป็นพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกลที่ทรงปลุกวิญญาณแห่งความเป็นไทยกลับคืนมา ข้อที่หกสิบเก้า พระราชพิธีหนึ่งที่มีความสำคัญและในหลวงทรงโปรดเกล้าให้รื้อฟื้นขึ้นคือ พระราชพิธีสังเวยป้าย ซึ่งทรงให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งโดยความหมายของพระราชพิธีนี้มีอยู่ว่าพระป้ายหรือที่ชาวจีนเรียกว่าเกสินหมายถึงป้ายชื่อของบรรพบุรุษที่ตั้งไว้บูชาประจำบ้านครับ ข้อที่เจ็ดสิบกระแสความนิยมในสิ่งแปลกใหม่ที่หลั่งไหลเข้ามาจากประเทศทางตะวันตกตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าครั้งถึงรัชกาลของในหลวงจึงมีแนวพระราชดำริที่ทรงปลูกฝังปลูกฝังความสำนึกและความสนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ของของชาติแก่ประสบนิกร ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งที่ว่าการสร้างอาคารสมัยนี้คงต้องเป็นเกียรติสำหรับผู้สร้างคนเดียวแต่เรื่องโบราณสถานนั้นเป็นเกียรติของชาติครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ